ผัวว่าบ่เอาไปก็ยานนะเฮ้ยแล้วหายก้อนแล้วเพิ่นว่า
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สบายดี สบายดีเด้อ
อิหยังคือยืนเกเรอยู่แท้
สบายดี
เถิง
ฮะ
สบายดี
คือยืนเกเรอยู่แท้ ฮะ
อืม
เยี่ยวคือได้เสืองามแต่เฮ้ย
สายยางมันมีเหรอ
ฮะ
ยัง
เอาไปเฮ้ยจากท่อนจากใด
เอาหนึ่ง
มันยาวอยู่
เออทอนหนึ่งได้อยู่เนาะ
อืม
โอ้ยทอดเดียวหั่นแหละคันว่าได้
น้องแอนจี้พี่น้อง
ใส่นี่
กับร้านเคยเขามาเอา
แต่ของกูยังใส่ทอนเดียวลงหน้าใหญ่
จักดูดหน้า
จากดูดน้ำ
ดูหน้ามักดาน่ะ
ไปดูดหน้าปานุ้ยพี่น้องเอ้ยปานุ้ยสีดำหน้าว่าสัตว์ไปมาหามเอา
ลบก้าวเบิดตาเลยเด้
รถของตัวเองมาเลย
ออกผู้เลยก็ได้ดวง ไขประตูอยู่ จะเบิ่นได้ยักซิบและโลกานะ
มันจะร้อยกลัวมากเลยนะ
ร้อยกว่ามัดแล้ว
โลกมันท่านเลยนะ
เอาคือบ่ไปอันนั้น
แม่เฒ่าเรียบกะ
อืม
เอาละ นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ยออกงานเปิดมือสตาร์ทเอามือก่อน
ขยางเนาะ
น้ำมันใส่ไปเลย ซื้อมาหรือว่าน้ำมัน
ซื้อละ
หลายเติบอยู่
สามตุก
เติมมือนะ บักลายแล้วเติมก็ได้ ลองสตาร์ทดูก่อนพี่น้องเอ้ย
แนวแนวพันนั่นนี่
จะเป็นยังไง ใช้บนวาล์วนะเดี๋ยว ตัวอะไรครับเปิด
ห้องบ้านนี่
นี่สีขาวนี่ เออเปิดเด้อ เห็นกันหน่อยเนาะ
จักของไทยบ่
ฮอนด้า
ไปแล้วเนี่ย
ของไทยบ่ต้องติด
บ่ถูกบ่ถูกว่า
อย่าบัง
ไม่ ที่ได้อยู่นี่ ดวงให้ดู <laughs> มึงเซียนเนื้อนะ
อันยังไปห้องตีรถเลยบ่
บ่ห้องก็ได้คันบ่มีขี้ตมนะต้องตั้งอยู่เทิง
แต่ทางลาดถู
อืมไม่ได้ฮักรักกู
อืม อ้าว
เปิดก็น่า
เดี๋ยวมันจะติดไว้แห้ง
เอออุ่นเครื่องไว้ วอร์ม ปีนึงนะใช่ไหมเนาะติดล่าสุดก็ตั้งแต่ดูดน้ำ
เปิดไปทางใด เปิดมัน
เปิดนะอ่อนติ
เบิ่ง เบิ่ง
ปิดนะออฟ ปิด เอาออฟลองมือ ยังเย็น เป็นยังได้เบิ้งห้าม ตัวได้วาวตัวนี้บริสุทธิ์
เบิ่ง
ตัวเรื่องวาวตัวนี้ได้โชค
บ่ติดน้ำมัน
อืม เบิ้งมาละเบิ้ง
เดี๋ยวผู้สิติดซอย
ทำนี้ ผู้ซอยพี่น้องเอ้ย
วานเนี่ยขนุ่ยผ้ากลางคันจ้องเลาะอยู่แถวอันตะกะ
อืม
ลบแต่บ้านมาเลย
พูดอะไรอ่ะ
อ๋อ
หาไก่ยังบ่ได้การ
เป็นอีสร้าง
ใกล้ละ
เครื่องไม่ได้ใช้งานพี่น้องเอ้ย
สิบปลายบาทกูแล้วเมื่อยหนึ่ง
เมื่อยแล้ว <laughs> นี่มาดึงจอยมาเถ่านี่
เออ
ตัวคันฟองสีละ
ทิ้งเร่งดูดัง เออเร่งขึ้นแล้ว อ่ะโซกลงติเลย เออ ติดได้เลยพี่น้อง ห่วยฮักกว่าติดได้ เออมันติดๆซะก่อนเอาลงรถไปเนี่ย
เกี่ยวอยู่นะ
เดี๋ยวจี้ไปเอานั่นนั่นไปแก้ขอควายไปนะ ไปแก้น้ำมันนี่ดวง เออหมอเจมหมอกระเบิง <laughs> ให้ไปแก้น้ำเมี่ยงนะ สายยางอยู่เทิงสายยาง ป้านุ้ยสิเอาไปดูดน้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีเครื่องดูดเพิ่นก็ได้ มายืมของน้อง แต่ว่าให้ร้าน ให้ร้านมาเอา ให้ร้านมาแก้วให้ เพิ่นสิดูดน้ำดำนาว่าซั่น ไอ้เจมเอ้ย หามมา
ไม่เอาออกแล้ว
ยาวแล้ว
ไม่เอาออกแล้ว
ไม้มันหักลูกเสียงเอาไปแล้วมันหักแล้วเอาไม้เอาเราใส่
เออกับโอ้
เสียวไปยังไงบัดนี้ สิคดเอาบ่ รวมด้วยช่วยกันเอามาจากก้อนเลยเอาก้อนเดียวเนี้ย
เอาอันเดียวก็พอ
ฮะ
เอาก้อนเดียวก็พอ
เออ
จะได้
ปิดปิด
เอ้าขึ้นไปฮอดพูแล
เอาหามขึ้นหามขึ้นนี่จิ เอาขึ้นมันหนักเด้
นะตือ ของจีนก็ได้นะ
ของไทย
เออของไทยมันหนักเด้
ฮอนด้า คือไป
ตะกี้ว่าสิบ่ได้ออกงานแล้วเอ้ยเอ้ยปีนี้ แล้วออกงานป่าน้อยมื้อนี้ สายสายยางว่าไปหามซะ ว่าเกมนี่ติ
ขึ้นอะไรวะฮะคือขึ้นได้
เออนั่นแหละล่มมันนี่เออล่มมาทางเขามันนี่ ลงใต้เขาเนี่ยเออ
จับเอาเนาะ
ได้อยู่ค่ะ
มัดดิเสียงมัน
นี่เชือกนี่ ไอ้เจมขึ้นเฮือนเองมึงดูป้าลุงเอ้ย อ้าวโอ้ยสิกินน้ำ <laughs> หิวน้ำมาจักช่วย
เบิ้ง
มาเด้อ
หิวน้ำ โอ้ยเขาบอกเอาน้ำให้ลูกเขากินมาเด้
ว่าจังจ้าอยู่บ่เรือนมันนะลูก
ฮะ
หมู่เพื่อนบ่
เฮือนนี่จักแล้วเขาถามหาแท่นั้นแหละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนครูก็จะหูจักบอกมันบอกว่า
สักอย่างนะ เออใกล้กันนะ
ติดกันโลดช่องไอ้นอก
เออ
เพื่อนเป็นช่องไอ้นอก
เออเราบ่อยู่แล้วยามเว้น
อืม
เจมส์
ไป พากันออกดูด
เอากินนะ
เดี๋ยวสิน้ำออกน้ำลังพี่น้องเอ้ย
ไอ้เจมส์
เจ้าว่าผู้สิแปลงใดเจ้าว่าสิมาแล้วบ่จัก
ไปแปลงใดได้เป็นยังไงล่ะ
ใดก็ใช้น้ำบ่ได้น้ำลงเขาอยากคันอยากใช้ก็ต้องได้อ้อยเอา น้ำลง
เรียนอะไรบ้านี้
เดี๋ยวเปลี่ยนวาล์วใหม่แล้วให้ช่างเพิ่นมาเบิ่งให้
กาว่าวมันบ่อยากอัน
อือ
ว้าเพื่อสิดึงขึ้นเยอะ
นั้นดิ
โอ้พูดแล้วภาคกันนะพูดแล้ว
เขาเห็นจักได้ผู้ใดดึง
อยู่เดี๋ยวนี้สบ่
สิดูดเดี๋ยวนี้
ว่าสิดูดไว้
เออนี่
ว่าโลกสิบ่ตายแล้ว
เขาจะสิดูดไว้เพื่อเพื่อ อันนั้น ตัดภาพมาอีกที่พี่น้องเอ้ยเฮานึกว่าชุเพิ่นดูด
ครับนะ
ได้หลายเลยซั่นดอกเฮาเฮาก็แปลงได้แล้ว
ท่านที่สู
ยังบ่ทันดูดลุงนุ้ยว่า ตอนบ่ายบ่พี่
ตอนบ่ายให้กินดู
ไอ้กระนุ้ยสบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
บายดีพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
ซ้อมงัว
เป็นผู้ชอบงัว
ยันงัวกินกะพี่น้องเอ้ย
เออ เป็นงัว
เฮ็ดจังได๋แหละเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเนาะ
เฮ็ดบ่ได้
คือวาง สองสาม ปีขึ้นหลังน่ะยังว่าเพิ่นก็ ลกกะไถนาก็ยังได้
อันนี้ย่างลงก่อน
อันนี้ย่างไปก็ยังยากพี่น้องเอ้ย
ยากแล้ว
ไปขึ้นไปลกกะ
ไปไหมลูก
<laughs> ไอ้ตัวโน่มันลกกะอะไรไดมันเก่งแท้ได
บ่เคยเฮ็ด
พูนปะนุ่ยลกกะอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นอยู่เถียงพุ่น
แม่ใจร้ายนั่นแหล้ว
เถียงอัน
กินเรียกได้เนาะ
เถียงพ่อเฒ่าเพิ่นพุ่นพุ่น เถียงปะนุ่ยนี่พุ่นพี่น้องพุ่นอยู่ลุ่มพุ่นพุ่น เฮานึกว่าสิเพิ่นดูดแล้วว่าแล้วเพิ่นดูด
อืม
ไปไปเบิ่งเพิ่นลกกะพี่น้องไป
อืม
ตกสุบตาย
ไปไปลกกะน้ำเบา
ลง
ไปบ่
น้ำตาไปไหม
ไป
ไปไหมนะ รับนวด
แดดพี่น้องเอ้ยลัดงัวขึ้นมาฮะ ลัดงัวขึ้น
แล้วก็ข้าวหน่อยได้
เออ เออ เผากล้าเจ้า เจ้า เออไล่ขึ้นอย่ามันลงไปกินเล่มกล้าเจ้าเนี่ย เผากล้ากับพ่อ พ่อกับบ่ทันงัวพี่น้องเอ้ยคันสิให้แต่พ่อเผาผู้เดียวก็ได้ ไปไปนั่งห่มน้ำพ่อบ่พาสิลงน้ำบ่าวบ่ ไปซะลงไปลกกล้าน้ำบ่าวโอ้ยคนเก่ง โอ้นป้าหนุ่ยอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย กับหลานสาวใหญ่ โอ้แล่นออกกำลังกายอีก ปาดทู เราก็แล่นได้อยู่พี่น้องเอ้ย คิดว่าเราสิแล่นบ่ได้ พอห้ามใส่ปุ๋ยเลยครับนี่ โมโห แดดพี่น้องเอ้ย อันนี้เทียงพ่อใหญ่เพิ่นอันนี้ เทียงระบาวพี่น้องผู้เพิ่นได้เมียเด็กกันแหละแต่ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่ดอก เพิ่นอยู่นำ เมียเพิ่นพุ่นละ จังหวัดหลายๆ
ประมาณร้อยบาท
โหดูน้ำบ่นี่นะ
แม่
ฮะ โซลาร์เซลล์ เออ อาสบายดีพี่น้อง เอาตะกี้เอาลูกแช่อยู่นี่มันมีน้ำบ่ตะกี้นะ
เออตะกี้ห้องกระเป้งขึ้นวางหันนะ
ตะกี้มันคือบ่เป้งจ้ะ
ถูกแล้ว
หรือว่าหางกะโลกเบิด
มันมีกะ
เออ ลกผงพันง่ายกว่าลกอันน้ำเนี่ยเนาะ กะมีหยา เออแหละคนลงมาแช่นี่ลกจังมืออะไร
ล้านหนึ่ง
คืออยากหยุ่งไว้เทศหะวะนี่ เนาะหามาคนกาเสือเอ้ยเร็วๆนี่คนออกไปแช่เสือเจนเนาะ
หนักใหญ่ขนาด
โอ้ ไปอย่าป้ามันยุ่งได้ขมัดใหญ่นะ หัวยึงนะโอ้ลกยากเอ้ยดำยากจะได้ถ้ามันยุ่งนะ สีดำอื่นบ่
ลกกะ
โอ้สิเอาให้เบิดผู้ ลกเบิดละตาหนึงบ่
นั่นแหละตอน
เดี๋ยวลายเติบอยู่ดอกนี่ สองร้อยป่ายอยู่ดอกเลียวเบิ่งนี่ อาจจะบกว่าอีก นี่อยู่จุ่มนี่ก็ สามสี่สิบเลยนี่ อยู่ปุ่นอีกเด้ หลายเติบหลายเติบ หากะสินับนี่บ่
ลงแล้ว
เอา <laughs> ก็ได้เนาะ หลงแล้วว่าสั่น อืมตะกี้ว่า โอ้เปิดแต่มันมาแล้วบ่เจนเปิดใช้มันมีสวิตช์เปิดบ่นะหันนะ
เปิดก็เปิดได้ขึ้นซื่อๆแล้วก็ไม่หมด
อืม เออเบเกอร์เบเกอร์มัน
น้ำไปเปิดน้ำให้ระเบ้าห้องน้ำออกแห้งๆนะ
ใช้เปิดเห็นบ้าเบิ่งในที่ใครหน่อยร้องมันช็อตเจ้าเด้อ มาเปิดเป็นเยอะ
บ่เป็น
<laughs> บ่เป็นว่าซั่น ฮะหาสิบสามอะไรอยู่นี่นะ แน่ ทั้งพุ่นอีกประมาณสองร้อยพุ่นแหละ เบิ่งทางปะนุ่ยพี่น้องไป ถึงเติบว่ามันจังเต็มเนี่ย
มันก็มาเรื่อยๆได้เหรอ
ไหลเลยเลยยังไหลอยู่เดียวนี่
ไหนแล้วกันเปิด
เออบ่ได้เปิดบ่
เปิดในบ้านบ้างได้ไหม
บ่บ่เปิดยะ
เปิดโลก
บ่เปิดก็ยะบ่เปิดก็ยะ
เรือบ้านนะ
สบายดีปะน้อย
อ้าวสบายดีพี่น้อง <laughs> ลกกาแดดพี่น้องเอ้ย
ลกกาแดด สิดูดำบ่เดี๋ยวนี้
กางาม มาสีดำอีกว่ะ
อืม
ดำแห้งแล้ว
แห้งแล้งเนาะ
เออ
เออนะตะกร้าตัวเจ้าลกแล้วนะนะ
ต้องเลย เออ ต้องมันชิ้นว่าที่ต้องกับเห็น
ชอยม้อยหลังมันชิ้นมากก็ได้พี่น้องเอ้ยฝนก็ได้
ชิ้นกับให้คน
หากผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้มาเอาบ่นี่นะ
พระเจ้าเพิ่นนั้นให้ร้าน
ให้ร้านดำ
ให้ร้านดำค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ได้ร้ายแล้ว
อืม
มาไปกันจังเราเลย
ป้าหนุ่ยมัดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
สองร้อยเท่าสอง
ทั้งหมดนะ สองร้อยสอง
ประมาณนี้แหละ
เออสองร้อยป่ายพี่น้องเอ้ย มันกีบ ยันได้บ่หลายปานใดอยู่ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดเด้ สองร้อยยี่สิบสองไอ้ขนุยมาลกกาเด้อ เล่นน้ำอยู่พอ ยังเฮ็ดยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
เห็นยังกับว่าเห็นดอก
แนวมาได้ขึ้นบ่
เออเต็มมัดจะขึ้นเลย แช่รถ แดดเลย
เรียกยังว่าอัน ขึ้นนะวะ
ไปมัดจะขึ้น โอ้มัดหน่อยก็บ่เอาได้พี่น้องเอ้ย ปานุยเอามัดใหญ่รถลำลาแล้วพี่น้องสองร้อยกว่ามัดเพิ่นว่า เพื่อเพื่อลกเบิดนี่ก็ห้วยได้หลายอยู่ดอกขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามพบกันคลิปหน้าสำบายดี
สำบายดี